ครับสวัสดีครับนี่ลุงพลกำลังปรับ ไอ้นี่ถนน หน้าตลาดครับ หน้าตลาด อ่า ตื่นแต่เช้าทำ ทำงานตลอดครับมีถังขยะให้เพื่อความสะอาดครับดูแลตลาดทำความสะอาด
เป็นชู้แฝดปะเนี่ย
ครับ ครับครับ เรา กำลัง สิไปอันนี้กันนะครับมันกำลัง วางแผนอยู่ สิมุงหลังคาบ่หรือสิ จะวางแผนดูนะครับ เราจะทำอะไรต่ออืมเราจะทำไงลุงพลจะทำอะไร ว่าจะปรับปรุงไงต่อครับทำเป็นหลังคาหรืออะไร อืม มันล้มบ่เรือมานอนไว้ซื่อ มันล่มบ่เรือมานอนไว้ ล่มบ่
ลมพัดถึง
อันนี้อันนี้นึกว่านอนไว้
มันเลยอันนั้นอยู่ มันเลยคุดผม
มันเป็นขี้อันนี้เนาะ
อืมมันเลยคุดผม
มันต้องพิงเดี๋ยวมันล่มมาเวลาเวลามันล่มมันตี ตีมันก็เลยล้ม เออ แน่น ดิมไม่แน่นผม ครับ
เทพื้นแล้วบ่เนาะ
หือ
เทแล้วจังก่อบ่
เออ
ลาดแล้วก็จะก่อบ่
แมน เอาไอ้แบบนั้นนะเหรอ
ที่ต้น ต้นมันผมตัดออก
ใช่
ต้นหัวท้ายผมตัดออกนี่ มันแบกขึ้นไปเทิงใน
อ๋อ
ลุงพลมาให้แม่รูปได้ลูกละ
เบิดครับ
อืม
ให้แม่แม่แล้วถ่ายรูปแล้วแม่มันนั่นดี
นึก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 ว่ามีแค่นี้
เขาก็ลูกชายเขาก็ไปหักเพิ่นไปอยู่
อ่ะ ไอตอนตอนแรกมันมาเป็นต้นยาวเลยบ่ อ๋อโอเค นะ
หากล้อง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
ได้
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งให้ติ เอาเบิ่งดูเป็นจังไดบ่เป็นกล้องฉันฉันโดดเบิ่งเฮ็ดบ่เป็น
ฮัลโหลครับ
ครับได้ครับ
ครับ
เอาโยมก็ โยมก็นั่งด้วยอ่ะ
อืม
โยมก็นั่ง
กล้องกล้อง
หลังคานะครับ เดี๋ยวจังลิน
ถ่ายได้บ่น่ะมันค่าน่ะ
พื้นที่เต็มครับผม
นี่ครับนี่ครับ
พื้นที่เต็มถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวนี้
นะครับ
อืม
อ่าพระคุณเจ้ามากับโยมนี่เนาะ
ครับ
ครับอ่าถ่ายแล้วครับ
อืม
หลังคาหกชั้นช่วยกันแชร์เด้อ
สาธุ
ถ่ายกับแม่บัดนี้ลุงพลถ่ายกับแม่แน่ แม่เราอยากถ่ายนำ
ครับ เอฟ ซี มามองไม่เห็นครับใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันเลยครับ
เอออยากมาเลยพามา
ขาวลงบน
เออ
อืม อย่างหล่อเลยครับ ครับ
เอาอีกภาพหนึ่งอ่ะ
ขึ้นกำเนิด
ผมคุยกับ เอฟ ซี ไม่ได้เลยคอมเมนต์หาย
เออนี่ละนี่
ได้
ได้แล้ว เอาถ่ายให้แน่
มันจะเป็นกำเนิด
อ่าอันนี้อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ไป
อันนี้ของแม่ถ่ายให้ฉันเนี่ยอ่ะ
ครับผม
พวกเน็ตตรงนี้ตัดสัญญาณหมดเลยใครเข้ามาก็
ลุงพ่อนี่ถ่ายน้ำแน่ฉันถ่ายกับเจ้า
ตัดสัญญาณนะครับ
ครับอ่า โอเคครับ
หืม
หนึ่งสองสามโ
ของ
เบอร์บ่หลายแต่น่าจะ
อเคเป็นทั้งมือกล้องเป็น
ของบริษัทอะไรมันนะที่เพิ่นมาลำ
ทั้งถ่ายรูปให้เอฟซีด้วยช่วยกันครับ
ภาพไม่ชัดเลยเยอะ เยอะ
โอเคสุดหล่อแล้ว
ค่ะ
สวยครับผม
ภาพไม่ชัดนะครับภาพเบลอแท้
ครับ เอาได้
ใช้ลุงพลถ่ายเดียวลุงพล
เดี๋ยวลองไปดูมุมอื่นว่า
อืม ลงไปแกก็
ป้าแตนอยู่เฮือนบ่ ที่บ้านบ่บ่ป้าแตนเพิ่งขายแล้วตัวนี้
อืม
โอ้
<laughs>
ให้ยั่วปาก
เออบ่
อืม
เสียงกล้อง
เออ
ชัตเตอร์ดังดีเนาะ
เนี่ย F
ฮะ
เอฟ ซี มาจากร้อยเอ็ดนะครับผมครับสวัสดีครับ
บ้านตะเคียนขอหวยบ่
<chuckles> มาเลย
ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เนี่ย ครับผม
ก็ในซองมีอยู่ผมมีเวลาแจก
ของ
ไปสองโอ้ยมันก็
ของเจ้ายังไม่ได้ซ่องเนาะ
ครับ
ยังเดี๋ยวผมให้
แต่ แต่ว่าของคุณบ่น้อยน่ะไปพุ่นอยู่แล้ว เราเราเอาไปเฮืออยู่เฮือเอง ถ้าเพิ่นเอามาเออ
ซองเต็มอยู่กล่องหนึ่งเหมือนเราเอามาให้แล้วก็ไปวัดนะ
อืมเพราะเราเอาไปเราเอาไปคุปีอะนะอันนี้ก็
ครับพ่อ
อืม
แต่เอาไปนำก็ได้เอาเอาแบ่งไปนำก็ได้
ครับ มาจากไหนครับ
กล่องหนึ่งผมบ่ทันได้แจกไผอยู่
บ่
โอ้ครับครับ
แต่ของวัดเราบ่มีบ่ปีนี้
บ่ได้แจก ของวัดเราอาจารย์บ่ได้เฮ็ดหยังมั้ง
บ่เฮ็ด
แต่เพิ่นน่ะว่าอยากมีอยู่กฐิน เออ สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด มื้อเดียวกันบ่ครับบ่น้อย
แต่ก็ หรือของอาจารย์บุญมาบ่
เอามื้อเดียวกัน เอามื้อเดียวกัน
อันนี้ก็เห็นเบ้าโคตรบ่โพสต์ ก็เห็นแวบๆก็เลยแต่ยังตอนยังไม่ได้ไปย้อนเบิ่งใหม่ว่าโอเค
เพิ่นเฮ็ด วันที่ สิบแปด เพิ่นได้ยินว่าบ่ได้เฮ็ดซองเฮ็ดหยังตั่ว
บ่ ได้ยินนี้ว่าเผอบ้านก็สูงเด้ เพิ่นได้เว้าบ่
บ้าน บ้านโคสูงวันที่สิบเก้า
ไปอยู่บ่ได้ไหน
ไปแล้วเพิ่นมาหาแล้วเนาะ
<chuckles> อาจารย์เตรียมมาหา
อืม เพิ่นได้ให้เลยนะ
มี เอ๊ะเสร็จแล้ว
เลทนี่แหละอืม
เล่ดิ ขออาจารย์เจียวเพิ่มบ่
อืม
ได้ยินแต่ผู้ใหญ่อะแม่อันนี้นะแม่ผู้ใหญ่เพิ่นว่า
ผมเมื่อเด้อครับ ครับ ครับอยู่ดีมีแรงครับป๋าขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับอืม
ขอบคุณครับ
เห็นแต่แม่ผู้ใหญ่ว่ามาเด้อว่ะเอาไปเลย อันอาจารย์เจียวไป
เดี๋ยวไปเอาซองมานะครับเอาซองมาให้
บ่ลุงพลมานำได้วะ <chuckles> ว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เฮาไปอืมมาวานไปเออไปเมื่อวานนี้ตอนตอนเช้า
อืม มาเมื่อคืนนี่
โอเคโอเค ถ้าไปก็โอเคเลยไปเพราะว่าทางนั้น ผู้ใหญ่เพิ่นเฮอซอยซอยนำ เอ็ดเพลออะไรว่ากองกองจักเพิ่นว่ากองเพลอนี่แหละซอยเดียวโอเคครับ
อืม กองบุญบ่
แม่น บุญกฐินอันนี้แหละบ้านไอ้ ไอ้พ่อสูงอ่ะ
ครับ
โอเค
มีแต่คนอยากเห็น
แล้วไป
เอาไปใส่กะกลับมาคือเก่า ครับ
<chuckles>
มีแต่คนอยากเห็นเพิ่นรอครับเลยครับ
เอออันนี้ เค เอฟ ซี วะเห็นลุงพลสัมภาษณ์เลยนะตักสัมภาษณ์เนี่ยเลยแล้ววะเขาว่า
อืม
ถ้าถ้าเว้าผู้ไทยแบบเขาแบบว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย ช่วยแปลเป็นภาษากลางด้วยนะเออ
ว่า อืม
เอาแบบมีเคยเว้าเอาแล้วเดี๋ยว <laughs> ก็เออ มีถ้าถ้าเพราะว่าได้คนมาถามมาแต่ว่าลุงพลอยู่บ่ถ้าลุงพลแบบอยู่ก็เลยได้ไปแบบไปมีจะเสียเที่ยวนะแบบหมู่มาไกลๆจังซี่นะ ซุมหมู่มาไกลๆครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง ลองเช็คกล้องดูนะครับ
โอเค
ใครอยากถามอะไรลุงพลไหมเอ่ย บทตอบนิดหน่อยนะครับอย่าถามเยอะนะครับเหนื่อย
มันเพิ่นบ่มาเมื่อมีคนขายของหมอคนขาย
ครับอันนี้กล้วย
ของแม่ค้า
เช็คกล้องแล้ว
เพิ่นฝากขาย
เจพร
เออ กล้วยของลุงพล
เอ๊ะ
ลุงลุงพลมาเบิ่งกล้วย
นอน นอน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 แม่ค้าเขาเมาแกชื่ออะไรชื่อ
ติตี้
ทิติ
ต้องไปกันนะ
ของเราชื่อทิติครับ
ไปบ้านไหน
เราอยู่บ้านยัง
บ้านบุกหน้า บ้านบุกหน้า
บ้านหน้าบ่
แม่ใส่ข้าวเน่า
เออ อ๋อเราบ่มาเราฝากขายบอกกล้วยให้เรานะ
เด้น่ะเป็นเข่งอยู่ข้างล่างนะ
กล้วยยังขายแพงครับ
ไลฟ์สดเหรอ
กล้วยยังไง
ผมผมยังไม่ถึง
แล้วแต่สิใส่แล้วก็ใส่ชื่อช่องแล้วก็ใส่ให้
น่าจะเป็นหอมทอง
โอเค
ลุงพลเอง
บ่แม่นหอมทอง
ครับขอบคุณครับ
ใส่ชื่อช่อง
หอมทองเขียวนะ
ใส่ชื่อช่องแล้วก็ให้ลุงพลเองเด้อ
สุกเขียวนะครับ
หอมทองลูกบดกปานนี้อันเดียวของผมหอมทอง
ครับผม
หอมทองสุกเขียวนะครับอันนี้ของลุงพลสุกสุกเหลืองหรือสุกเขียวครับ
คำชะอี
หอมทองก็ต้องสุกเหลืองครับ
แสดงว่าอันนี้มันเป็นไอ้หอมทองสุกเขียวของไอ้
เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าหอมทองครับ
หอมหอมเขียวป่ะ
เอ็นบอกเออ
หอมทองต้องเป็นสีทองสีเหลืองเท่านั้น
สีทองเลยเวลาสุกอะ
เราบอกว่าสักแปดสิบสักเจ็ดสิบ
หอมเขียว
หอมเขียว
จะเป็นหอมเออ
ขายรถแล้วเรา
น่าจะเป็นสุกเขียวนะครับแบบนี้
กล้วยบ่ทันแก่เด้นี่ กล้วยบ่ทันแก่ครับ
อืม
เหลี่ยมบ่ทันลบ
อืม
อืม
กล้วยหอมทองเหลี่ยมลบแบบเนี้ยมันแก่จัด
เด็กข้างล่างกับ
อ๋อ
แบบนี้บ่บ่แก่
แก่
เราฝากขายให้เรา <laughs> เราบ่มาเหมือน
เราเราเคยขายบ่เคยขายวีละร้อยบ่
เราเราว่าจังไหนเมื่อวาน
เราติดไว้เลยแต่ถ้าลูกค้าต่อก็สามารถแบบนี้ประมาณประมาณร้อยก็ แล้วสักสิบบาทเราบอกอยู่แล้วก็ร้อยหนึ่ง
สถานที่
ก็ต้องหวีได้ ต้องกล้วยได้ไซส์ด้วยได้ไซส์ L ใหญ่สุดครับ
แมนได้ไซส์ได้ อืมได้ไซส์ได้คือคุณภาพมันต้องตามราคามันต้องไปตามคุณภาพไม่ใช่ว่าตะเขียวนะ
ครับ ตามราคาครับ มันขายของบ้านเฮามันเป็นขายแพงดอก
มันเป็นพื้นฐานมันเป็นพื้นๆเนาะ มันมองมองไม่ใช่เรื่องดี
สี่สิบบาทเออ สมน้ำสมเนื้ออยู่เพราะว่ากล้วยเต็มครับ
อ่าถ้ามันเต็มแล้ว
เพิ่นเวลาเพิ่น ซื้อหลายเขาก็ต่อลดลดลงได้
แม น ครับ
สี่สิบสามสิบห้าเขาขายได้ก็ขายโลด
ครับ
เด้กล้วยใจ มีหลายสายพันธุ์อยู่เด้
แมนแมน
แม่นอยู่
ครับเพื่อนว่ากับที่ว่าล่ะ
ใช่อยู่ ไอ้ที่เป็นเป็นเป็นเม็ดข้างในก็มีเห็นบ่
อ่าเป็นเม็ดข้างในก็มี
ไอ้ตัว ตัวนั้น
อันนี้ก็คล้ายๆเม็ดข้างในแต่บ่มีเม็ด
บ่มีเม็ดคล้ายคล้ายกัน
ครับ
คล้ายกันแต่บ่มีเม็ดครับ
ใจมันข้างในมันสีเหลืองๆ
แต่ว่าเออเออเออ
ผู้ชายครับ อยากรู้ชื่อช่องใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
นี่นี่พี่ผู้ชายนะครับ
ครับผม
อยากรู้ชื่อช่องใช่ไหมเป็นกำลังใจพี่เขาอ่า
ครับสวัสดีครับผม
อ่าชื่อช่องอะไรยังไง
บ้านกกอก Channel ครับคนบ้านกกอกเองเลยครับผม
อืมอันนี้อยู่กกอกเลยนะครับ
ครับอยู่บ้านกกอกเลยครับ
อยู่นานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ทำเพิ่งทำใช่ไหมครับ
<laughs> ครับเพิ่งทำครับ
อ่าเพิ่งทำกกอก Channel
<laughs> ครับกกอกบ้านกกอกวรรคแล้วก็
บ้านกกอกแล้วก็เว้นวรรค
เว้นวรรค Channel ภาษาอังกฤษนะครับ
นะครับ
C H A N N E L ครับผม
ดับเบิล N เหรอครับ
ครับ Double N
ไม่ใช่ N ตัวเดียวเหรอ
ไม่ใช่ N ตัวเดียวนะครับ
เอาเหรอ
ไม่ผม
N
เป็น
อยู่
สองตัวชาญครับ
ชาน Channel
Channel ครับ
ไม่ใช่ชานะครับ เป็น Channel เหมือนพิเศษกว่าเพื่อนเลย
Channel ครับ Channel ครับ
ผมยังไม่รู้สิขายยังไงแต่เขาขาย
ครับ ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
อ่าฝากเป็นกำลังใจให้
แต่ว่า
พี่เขาด้วยเนาะ
มา
ผมสิมาขายห้าสิบบาทนี่นี่
มาบ่อยแต่ว่าไม่เคยทำเพิ่งจะทำเหรอครับ
โอเคพี่เขา
เพิ่งหาทำ
ไม่
เพิ่งทำ
ขอบคุณมากครับ
ขี ก็สิขายได้แต่ว่าตัดมา
โลละเป็นร้อยแบบนี้บ่ได้ซื้อแล้ว
นี่คนนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ว่าอันอยู่นี่ก็ว่าเสียมาขายห้าสิบบาท
ฝากเป็นกำลังใจนะ อ่าที่ที่ช่องอะไรเอ่ย
นะขายเอา
ครับสวัสดีครับ
เพราะว่าของเจ้าของเอง